สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Soul Land New World กันนะครับในคลิปนี้ก็เดี๋ยวพามาดูท่านตัวบูชาเกลือในภาคที่ 6 กันแล้วนะครับนะก็เดินทางมาถึงภาคที่ 6 แล้วนะครับบูชาเกลือรอบนี้ก็มีการอัปเดตของรางวัลแรกในร้านนะครับนะแล้วก็รวมไปถึงตัวของรางวัลในตู้กาชาด้วยนะครับ เดี๋ยวยังมีท่านตัวกิจกรรมนะครับนะครบรอบครึ่งปีด้วยนะครับของหลักๆเลยก็ที่เห็นนะครับก็คือการแจกสหาย UR แบบเลือกเองนะครับนะถังห้าวเจอินแล้วก็6ปี นะครับรวมถึงการ์ด status ไม่ใช่การ์ด status ผิดการ์ด ultimate นะครับนะที่เป็นของถังห้าวกับเจตงนะครับแล้วก็มีสมุดดำนะครับผมแล้วก็มีการแจกตัวถั่วเข้ามาด้วยนะครับ7วันอันตรายนะครับมีการแจกถั่วเพิ่มด้วยนะครับก็ถือว่าดีนะครับมีการแจกถั่วแจกประดับหัวเล็กๆน้อยๆเข้ามาแถมนะครับมีการแจกคูปองด้วยนะครับแล้วก็กิจกรรมอื่นๆอีกเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ถือว่าดีนะเป็นการกระตุ้นให้ผู้เล่นแบบว่ามีอะไรแบบว่าน่าว้าวหน่อยนะครับก็เดี๋ยวพาไปดูเลยนะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ มาดูทางด้านบูชาเกลือก่อนเลยนะครับแล้วก็มีการอัปเดตของรางวัลเข้ามานะครับเดือนตัวแรกเนาะเขาเรียกอันนี้ผมเรียกว่ากล่องเกลือนะครับนะปกติมันจะมีทองคำกับตัว หินอุปกรณ์นะครับเราจะมีการเพิ่มตัวแผนที่เข้ามาด้วยนะครับนะซึ่ง มาเดิมนะครับก็ถ้าเกิดใครชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรนะใครแบบ fix ไว้คือเลือกทองนะครับชอบลุ้นเสียวนะครับก็เอาแผนที่ไปขุดเอานะครับมีโอกาสได้มากกว่า1ก้อนนะครับ นะใครชอบเสียวก็จัดเลยนะครับอันแรกอันที่2เป็นตัวตาซิวหลัวเนาะอันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับนะอันที่3ก็เป็นเลือกตัว อันนะคัมภีร์เลือกเองนะครับผมแล้วก็เป็นตัวตาประทับนะครับส่วนอันที่4เป็นเลือกพวกแบบหินแดงนะครับนะคริสตัลซีหลัวเนาะเอาไปทำอุปกรณ์แดงอะไรพวกนี้นะครับอันนี้รู้จักกันดีนะคือผ่านมาสัก 2-3 รอบแล้วอะนะครับ ข้างบนเนี่ยก็แทบจะเหมือนเดิมเลยนะครับเนาะมีตัว เครื่องซิลหลัวนะครับมีกระดูก EX นะมีการ์ดตัว skill นะครับแล้วก็มีตัวพลังวิญญาณนะครับรวมไปถึง ตัว ของใหม่ด้วยนะครับเมื่อมีศัตรูในรัศมี 5 เมตรเนี่ยจะเพิ่มโจมตีขึ้น 3% นะครับผมสูงสุดที่ 5 ชั้นนะครับและเมื่อ HP สูงกว่า 90% เนี่ยจะเพิ่มผลอีก 50% นะครับก็คือจะกลายเป็น ขึ้น1ของ 3.5 ก็กลายเป็น 4.5 นะครับผมนะ 4.5 คูณ 5 นะครับก็ เยอะนะครับผมนะประมาณ22 ป่ะนะฮะ 22% เนาะผมคิดไม่ผิดนะครับก็จะมีทางด้านปีกด้วยนะครับนะฟีนิกซ์ปักษาครับอันนี้ก็สวยมากนะครับ นะสวยมากเลยนะเป็นปีกที่ใหญ่แล้วก็ออร่าค่อนข้างแบบว่า แบบเด่นนะครับผมอันนี้ก็หาหน้าเอานะครับนะก็คือต้องดวงดีๆหน่อยนะดูดีโอกาส 0.1 นะครับแล้วก็มีเศษชิ้นส่วนแมงมุม8หอกระดับ UR ด้วยนะครับนี่ของที่เขาอัปเดตเข้ามานะครับก็มีบางอย่างเนาะมีกล่องนี้อัปเดตนะครับอันนี้ของใหม่อันนี้ก็ของใหม่นะครับนะที่เหลือก็ เดิมๆนะฮะที่ร้านค้าแรกนะครับผมนะก็จะมีของอัปเดตเข้ามาเพิ่มนะอันนี้คือรอบก่อนนี้ผม ไม่เห็นตัวนี้นะ ผมรู้สึกเห็นแปลกๆตั้งแต่ตอนบูชาไอ้ผู้ปิดมนล้อรอบล่าสุดแล้วนะครับก็คือผลึกวิญญาณเนี่ยมันมีการลดลงมา 50% เนาะในนี้จะมีการลดด้วยนะครับนะอันนี้คือหน้าต่ำมากนะสำหรับคนที่ทำดาบซิลหลัวนะครับอันนี้หน้าต่ำสุดๆไปเลย นะครับ นะนี่ผมว่าคุ้ม มากเลยนะแต่ก็ราคาแรงนะ150เนี่ยเท่ากับการซื้อกล่องถุงครั้งหนึ่งเลยนะครับอันนี้หน้าต่ำนะฮะส่วนต่อมาที่หน้าต่ำเนี่ยก็คือทางด้านตัว เดี๋ยวหาไม่เจอ101 101น่าจะเป็นอันนี้นะอันนี้ก็หน้าต่ำนะครับนะคือใครที่ทำประดับแดงนะครับก็เลือกตรงนี้ได้นะครับผมก็มาช่วยให้แบบว่ามันเร็วขึ้นนะครับนะคริสตัลซินหลัวทั้งสองเลยนะครับอันนี้ไปทำพวกหัวก็ได้อันนี้ก็ทำขาก่อนนะครับหัวขาดีที่สุดแล้วนะครับถ้าจะทำเอาเรื่อง damage ก่อนนะครับของที่เหลือก็เป็นของทั่วไปนะครับนะเป็นพวกหินนะหินออฟกระดูกเนาะแล้วก็มีพวกนี้นะมีบอลลีเฟสมี ลมนิรันดร์มีวงแหวนสวรรค์ลงทันนะครับนะซึ่งก็อยู่กันมา40 ปีแล้วครับไม่ไปไหนเลย นะฮะแล้วก็มีชุดใหม่นะครับเป็นชุด เขาเรียกว่านะ สีพลังกายสิทธิ์นะครับนะก็นี่ก็คือสวยนะสำหรับคนที่ชอบนะครับใครที่ไปแต่งโทนไฟนะส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้อะไรมากมายนะเพราะว่า ก็มันมีชุดเยอะแล้วนะผมไม่ได้สะสมแล้วนะครับแล้วก็ของหลักๆเลยที่อยู่ในช่วงเขาเรียกอะไรนะที่คนแบบว่าจะทำไอตัวสัตว์ใหม่อย่างไอ้นกฟีนิกซ์นะครับผมนะที่ต้องมีเลยนะครับก็คือทางด้านตัว ปีกทูตสวรรค์นะครับนะเนี่ยปีกทูตสวรรค์ นะครับก็คือแบบราคาแบบโอ้โหเป็นมิตรมากเลยนะครับนะไม่รู้มิตรกับใครนะครับโคตรแพงนะครับ600เนี่ยผมบอกเลยนะ600ไข่มุกเนี่ยไม่ได้ถูกนะครับ ต่ำๆนะครับผมนะประมาณน่าจะมาสัก 15,000ได้นะครับนะ600ตัวหอยเนี่ย600ไข่มุกเนี่ย ประมาณ 15,000เนี่ยไม่รู้พอหรือเปล่านะ 15,000นะครับนะส่วนไอ้ 1,000 เนี่ยนะครับผมนะ 1,000 เนี่ยคือแบบว่า แทบไม่ต้องคิดเลยนะ 1,000 ผมว่าน่าจะมาสัก 25,000 เนี่ยไม่รู้พอหรือเปล่านะครับโคตรแพงนะอันนี้สำหรับคนที่แบบว่าเหลือกินเหลือใช้สุดๆไปเลยนะครับที่จะทำตัวนกฟีนิกซ์มาขี่นะครับนะซึ่งนกฟีนิกซ์เนี่ยก็ขี่ได้2คนนะครับ อ่ะทีนี้นะครับผมบางคนอาจจะไม่รู้นะว่าฟีนิกซ์เนี่ยเหมือนมันบังคับให้แลกตัวสีฟ้าก่อนแล้วก็ให้ค่อยไปแลกตัวสีแดงได้นะครับเพราะฉะนั้นเลยถ้าเกิดใครจะทำนกฟีนิกซ์ตัวสีแดงนะครับนะคุณจะต้องมี ดวงจันทร์ทั้งหมด10ก้อนนะครับผมแล้วก็ปีกทูตสวรรค์อีก2ชิ้นนะครับนะก็บอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรแพงนะครับแค่ตัวเฉพาะนกฟีนิกซ์สีน้ำเงินเนี่ยสีฟ้าเนี่ยก็แพงโคตรแล้วนะครับสีแดงเนี่ยก็แพงขึ้นอีกเท่าตัวนะครับ มาดูท่านตัวกิจกรรมเฉลิมฉลองในส่วนของ quest อย่างแรกกันก่อนเลยนะครับก่อนจะไปในถึงแบบว่าพวกแลกรางวัลอะไรพวกนี้เนาะนะครับการ login ทั่วๆไปทุกวันนะครับนะคือ login ออนไลน์ครบ5นาที15นาทีแล้วก็25นาทีเนี่ยอาจจะมีการแจกแผนที่นะครับนะซึ่งแผนที่ก็มีการแจกนะครับผมนะ ไม่รู้มันแจกจริงหรือเปล่านะครับก็คือท่านมอเตอร์ไซค์นะครับผมนะก็ นะก็ดีนะครับผมถ้ามันได้มานะฮะแล้วก็มีการแจกดวงจันทร์นะแสงจันทร์บริสุทธิ์นะครับแล้วก็มีการแจกตรงนี้ด้วยเหรียญที่ระลึกเฉลิมฉลองนะครับนะซึ่งไว้แลกของในร้านค้าเฉพาะของเขานะครับ แล้วก็ มีธุรกิจถาวรด้วยนะก็จะมีพวกแบบ เสร็จเข้าร่วมกันเล่นสำนัก7ครั้งอะไรพวกนี้นะครับผมก็มี รวบรวมวิญญาณเนาะอันนี้เป็นการรวบรวมตัวหินธาตุนะครับผมแล้วก็มีให้ของขวัญของทางโต้หลัว50 ครั้งนะครับสำเร็จเรื่องราวสำนัก3ครั้ง5ครั้งแล้วก็เป็นตามจำนวนวันนะครับแล้วก็มีของขวัญซันเผานะครับอันนี้คือการวิ่งเก็บพูดผิดการขุดการใช้ที่ขุดนะครับคือเป็นที่ตัวนี้แหละนะครับคือใช้ไปเรื่อยๆนะครับผมนะยิ่งใช้เยอะมันก็ยิ่งเสร็จเร็วนะครับเห็นไหมเนี่ย โอ้มันไปถึง320เลยนะแสดงว่าแจกเยอะจัดอยู่นะครับ นะในส่วนนี้เนาะแล้วก็มีกิจกรรมพ่วงมาด้วยนะครับนะนี่ก็พูดเลยแล้วกันนะไหนๆก็อยู่ด้านเดียวกันแล้วนะก็คือทางด้านตัว กิจกรรมสัญญาชั่วร้ายนะครับแล้วก็บางตะวันอีกแล้วนะครับหลีเหวินนะครับผมนะตัวนี้เนี่ยก็มีการแจกงูงูนะครับเดี๋ยวมาดูทางด้านตัว ร้านค้าเขาก่อนเลยนะครับนะก็จะมีการแจกขี้เคียวเรืองแสงนะครับเนี่ยไว้ up skill นะครับขี้เคียวเรืองแสงเนี่ยเผื่อคนไม่รู้จักนะครับนะดอกไม้ตัวนี้เนี่ยควรเลือกมาอย่างยิ่งนะครับเพื่อมา up ตัว passive ของแต่ละคลาสตัววิญญาณยุทธนั่นเองนะครับใครมองข้ามไปก็อย่าลืมมาดูตรงนี้นะครับผมว่าตัวเองนะ up ตันกันบ้างหรือยัง นะครับนะโดยธรรมดาเนี่ยมันจะต้องตันนะครับผมนะ นี่ก็เลือกไป นะครับ อาจจะเป็นทองบริสุทธิ์เป็นหอย แล้วก็เป็นจิตสัตว์นะก็ของเบเบทั่วไปนะครับนะตัวนี้เนี่ยมันเลือกไม่เคยครบอยู่แล้วนะครับย้ำนะผมว่ามันเลือกไม่ครบอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาของที่มันดีๆที่มันน่าใช้ก่อนเลยนะครับ1 2 3 4ปาดให้วาวนะครับนะเนี่ย เป็นแบบนี้เลยนะครับปาดให้วาวนะพวกนี้ห้ามขาดนะครับเนี่ยกล่องทองหอยแล้วก็จิตวุฒนะครับผมที่เราเลือกเอาตามอัธยาศัยนะผมว่าชอบอะไรนะครับทีนี้ก็จะมีการเล่นเอาอันดับด้วยนะครับนะเดี๋ยวเอากดผิดนะครับรางวัลอันดับเนาะก็ top 1 2 3เนี่ยได้งูงูไปขี่นะครับนะ4 ถึง 10ก็ได้แผนที่อะไรก็ว่าไปนะครับนะก็ดูนะครับงูงู เนี่ยก็เหมือนขี่มังกรนั่นแหละนะครับเหมือนขี่ไอตัววัวสารพิษด้วยนะถ้ายินเดียวกันนะครับนะแค่เล็กกว่าเฉยๆ นะครับนี่ก็คือกิจกรรมที่พ่วงเข้ามานะครับแล้วก็ตัวนี้บอกเลยนะว่า ยากนะครับผมนะเถื่อนนะฮะเล่นจนปวดหัวแน่นอน นะครับ มาดูที่กิจกรรมนะครับนะกิจกรรมครบรอบครึ่งปีของเขานะครับนะก็จะมีของรางวัลอยู่บ้างพอสมควรนะครับก็หลักๆเลยนะครับมาดูที่ของรางวัลแรกนะครับที่ผมพูดไปก็คือตัวสหายนะครับนะเลือกได้เลยนะครับนะจะเป็น6ปีเป็นถังข้าวเป็นเจอินนะครับใครครับเนี่ยก็เอาไปนะครับต่อไปเป็นการ์ด ultimate นะครับเป็นของถังห้าวแล้วก็ทางด้านตัว เจ๊ตงนะครับคงไม่มีใครเมาไปเลือกแกน HP 500นะครับผมนะบอกเลยว่าความคุ้มค่าเนี่ยไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีตัวสมุดดำด้วยนะครับผมนะก็ได้ทั้งหมด20เล่มนะครับแล้วก็มีพวกตัว lucky นะครับนะมีตัวคริสตัลซิลหลัวเลือกเองนะครับ2ชิ้นนี้ก็ทำประดับแดงเนาะนะครับแล้วก็มีสมุนไพรเลือกเองนะครับผมนะมีพวกแบบเห็ดจีนพระเก้าเนาะพวกนี้ที่มันมีการเพิ่มกำลังนะครับนะเพิ่มแต้มอดทนพวกนี้นะครับผมเพิ่มตัดสิมิติในแต่ละอันนั่นเองนะครับนะมีครบเลยนะอดทนทักษะกายแล้วก็ว่องไว นะครับ ที่เราเป็นของจิปาถะเนาะมีทองมี โลกาชานะครับผมนะเบเบทั่วไปนะครับในกิจกรรมตรงนี้นะครับผม แล้วก็กิจกรรมนี้นะครับนะ กล่องของขวัญนะครับก็คือเราเดินในเมืองสัวถั่วนะครับผม เราเจอ NPC นะครับนะที่เป็นพวกแบบว่าเจ็ดประหลาดเซเลเคอร์เป็นพวกอาจารย์ในโรงเรียนอะไรเงี้ยนะครับผมตัวหลักนะฮะมันจะให้ของขวัญสีแดงนะมันรู้ที่ผมแนบมานั่นแหละนะครับก็ไปกดถุงมันนะครับแล้วก็ไล่เก็บไปเรื่อยๆให้มันครบนะครับผมแล้วก็เท่าที่คิดออกก็กดในคนดังโต้หลัวเอาเลยนะครับไล่ทีละตัวทีละตัวไปเลยนะฮะ เอาต่อมาก็จะเป็นทางด้านตัวกล่องสีฟ้าเนาะที่จะสุ่ม drop ในสวนทัวร์นะครับผมก็เดินหาตามซอกตามหลืบนะครับนะจุดวางเขาเนี่ยนะครับแทบจะ fix นะผม ค่อนข้างมั่นใจนะว่าเขาแทบจะ fix เลยเพราะว่าผมคงคิดว่าเขาคงไม่คิดมาซ่อนใหม่หรอกมันขี้เกียจนะครับนะก็คือแบบกล่องเคยวางไว้ตรงไหนในกิจกรรมรอบก่อนก็คงวางไว้ตรงนั้นนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็รื้อฟื้นความจำตัวเองนะครับแล้วก็เดินตามซอกตามหลืบไปหากล่องมาเปิด นะครับผม นะก็ ต่อมาจะเป็นตัวกิจกรรมนะครับตัวหมุนอันนี้นะคือต้องลงพวกดันทีมล่าสัตว์และวิญญาณก่อนนะครับนะซึ่งผมจะไม่ได้ลงนะครับก็คิดว่าไม่กิจกรรมคงไม่ได้ยากอะไรหรอกครับผมคือลงปั๊บแล้วก็ไปเปิดของในร้านแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็กิจกรรมซื้อกลุ่ม นะครับนะเกมซื้อกลุ่มเนี่ยก็รู้ดีเนาะมันจะมีการลดราคาของอย่างเงี้ยนะครับผมเขาก็เตรียมพวกแบบเพชรม่วงไว้เตรียมเพชรฟ้าไว้บ้างนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะมีของบางอย่างที่คุ้มจนต้องซื้อนะครับแบบว่าข้ามไม่ได้เลยนะครับอันนี้คือแบบของจริงนะครับผมนะมันเตรียมเพชรฟ้าเพชรม่วงไว้นิดหนึ่งนะครับ สักอย่างละถ้าเกิดเป็นเพชรฟ้าเนี่ยน่าจะมาสัก 5,000 นะครับเป็นเพชรม่วงอาจจะสัก 1,000 ถึง 2,000 อะไรนี้เนาะนะครับก็เตรียมไว้นะครับผมจะใช้กันแน่นอนนะครับที่เหลือก็จะเป็นทางด้านตัวแจกถั่วนะครับผมนะของเอาซื้อขานะมีการแจกหลัวซันเผาหลับบนหัวนะครับผมนะก็ ตุยๆดีนะครับผมนะข้างบนเนี่ยนะครับก็มีการแจกถั่วไปเรื่อยตึ๊ดๆๆนะครับในวันที่4แจกคูปองนะครับผม10 ดอลเหลือ5 ดอลนะครับแล้วก็วันที่7นะครับผมทำการแจกบัตร รายเดือนนะครับผม ก็ถือว่าดีนะครับผมนะก็ได้ใช้กันนะครับแล้วก็ทางด้านตัวสุดท้ายเลยคือวันที่7นะครับเป็นการแจกโปรไฟล์นะครับผม แจกโปรไฟล์เฉลิมฉลอง นะครับก็เป็นตัวหลัวซันเผานะครับผมนะก็นี่ก็น่ารักดี นะครับ นะบอกเลยว่าก็คุ้มค่าดีครับผมสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับ ก็สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับผมก็หมดเพียงเท่านี้นะครับนะกิจกรรมหลักๆของเขาเลยนะครับที่ถูกอัปเดตเข้ามานะครับนะหลักๆก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับเล่นๆไปตามรูปแบบเกมนั่นแหละนะครับนะก็จะมีแค่ตัวบูชาเกลือเนาะที่จะเข้ามาแบบว่าทำให้เราแบบว่าปวดใจในการสุ่มกาชานะครับนะ ก็แน่นอนนะครับผมว่าถ้าเกิดคนดวงดีเนี่ยก็บดไปเยอะนะครับนะส่วนคนที่ ตัวสวยๆหน่อยก็แบบไม่ต้องสืบนะครับผมเปิดไปก็สักไปนะครับนะก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการสุ่มกาชา นะครับนะก็ happy กับกิจกรรมที่มันแจกมาเนาะนะครับจากนั้นก็ มีอะไรทำหน่อยนะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ